ເຮົາທ pues mm ີ no 8, 2, 2 nah 9, 9, ່ມາຊັບລຽງໃນລາຍການທັງເຊົ້າແລະພອນດີທັງເຊົ້າຄະນະເຮົາກິນທັງເຊົ້າໃນຫַໄລ່ເງິນຄືນຈັ່ງຮືໃນຄັນເຮົາໃຫ້ກໍຕິມປອງໃນຄັນເນາະເພາະວ່າເຮົາເມື່ອເຮົາໄດ້ເອົາທັງເຊົ້າໃນແນ່ເຮົາເອົາເປັນຊຸດຄະຫນາຫນຶ່ງຊຸດໃນມີ UCM ໃນຊຸດໃນຕ້ອງຢູ່ກາຄັນ1299ຄ່າເອົາອະນາກໍຕຽມຕອນນາທີ່ເປັນໂຕແດງເນາະເຮົາໄຂຊິກິນຊິໃຊ້ອັນນະກໍຄ້າຍຄາຍໃນເດເນາະ มันมีเพ่าะในจ้าหงรลานละตอนตามเมื่อทั้งนั้นเพราเขากินมดแ้แอบในในะชุดในในถะึงเขาเดีขึ้นชื่ออยงบอกเดี๋มาเขาซื้อในแอบในที่ตกอ,อยู่ชามร้อยปเกไว้ค่ะนะเพราะเอาส่องแอบในในตีเลยปน่ชิร้อยเกาๆค่ะตีเลยลังวันจ้ามกําหนึ่งไว้ค่ะเนาะเพราะว่าอําไปเขาเป็นสมาชิกในหนึ่งแบบนะอบในตกอยู่ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะไอ้กค็ค่ะค่มันจอยเลยพายอยูวานภายด้วยโต้พายกุกๆแข็งๆ่ายพี่เลิศเนาะ พี่เลิศพี่เลิยัก็ดตินเน็ดมือชาเน,านี่ยเนาะเลิอกามเนี่ยค่ะออกกินชาเนี่ยค่ะนะเป็นโคมอหม,มอหาย่เนีคะนะเป็นแค้นลำปีจะยค่ะโยกค่ะกวนดีว่ามากกินในอะไร,ไรกินทางเช้าในปองว่ากามนี้ได้เลยค่ะนะพอดีสนใจในตักทำมาตั้งส่วนดูน้ำยค่ะนะขายย้อยก็เลยค่ะขายย้อยก็เลย้วก็ใครเขาเป็นสมาชิกก็ลยค่ะนะ,ะเขเป็นในเมืองไทยปัดปืนในน้ำยาสมัติฟรีค่ะอ๋อ